อบรม ทั้งสิ้น 3 วัน 2 คืน ซึ่งผมเองนะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มาร่วม เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมวกต.รุ่นที่ 2 ในวันนี้ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2475 เป็นต้นมา ซึ่ง อีกไม่กี่เดือนก็ครบ 90 วันแล้วก็โทษที 90 ปีแล้วนะครับ ก็เรียนตรงๆว่า ประชาธิปไตยของไทยเรานั้นล้มลุกคลุกคลาน นะครับ มีวงจรอุบาท ซึ่งหลายๆท่านซึ่งเป็นครู ย่อมทราบดีคุณประการทิพย์ได้แนะนำไปแล้วว่าวิทยากรเรามาจากหลากหลายหน่วยงานทั้ง 6 หน่วยงานที่เป็นเครือข่าย เพื่ออะไรครับ เพื่อมาร่วมกันสร้าง วิทยากรประชาธิปไตยระดับตำบลหรือวกต.ซึ่งเป็นคำย่อใหม่นะครับ เราสร้างไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้วิทยากรเหล่านั้นไปถ่ายทอดให้กับบุคคลในพื้นที่ ที่สื่อสารภาษาเดียวกัน เข้าอกเข้าใจเหมือนกัน รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ รู้ว่าต้องการสื่อภาษาอะไร เอาคนในพื้นถิ่นนั้นจริงๆไปทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน นะไม่ใช่ว่า เอาคนไปบรรยายใส่สูทผูกเนคไทแต่งตัวอย่างรอพูดภาษาไทยอย่างเดียวไอ้คนฟังก็ฟังไปหลับไป ไม่เข้าใจ ไม่รับข้อมูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นแล้วกกต.กับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้ง 6 หน่วยงานหลักก็มาปรับเปลี่ยนวิธีการคิด นะครับโดยใช้หลักสูตรของพลเมืองคุณภาพมาเป็น พระเอกในการเดินเรื่อง เพื่อที่จะสร้าง วิทยากรตัวคูณให้เกิดขึ้นให้ได้ทั่วประเทศไทยเรา ดังนั้นแล้ว หลายๆท่านมาอบรมเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา การอบรมนั้นจะใช้ 2 แนวทาง 1 แนวทางการให้ในเชิงวิชาการคือวันนี้ทั้ง 4 วิชา 4 วิชาของหลักสูตรพลเมืองคุณภาพมีอะไรบ้าง นะครับ วิชาที่ 1 คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับ วิชาที่ 2 คือการสร้างพลเมืองคุณภาพ วิชาที่ 3 คือ การมีส่วนร่วม ทางการเมืองของพลเมือง และวิชาสุดท้าย การขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลหรือว่าวปต.ดังนั้นแล้วท่านรับฟังความรู้เอาความรู้นั้นเข้าใจถ่องแท้เพื่อไปขยายเครือข่ายในพื้นที่ให้ได้ นะครับ เวลามีการบริหารจัดการแตกต่างของแต่ละวิชาจะแตกต่างกัน90 นาทีบ้าง60 นาทีบ้างแล้วแต่ ขอให้ท่านได้ รักษากติกาตามที่ได้เสนอไว้กับวิทยากรจังหวัดและวิทยากรจังหวัดก็จะ กำหนดกติกานั้นให้อยู่ให้ได้ นะครับ ขอให้คุณครูและตลอดจนผู้เข้าอบรมทุกท่าน นะครับจง มีความตั้งอกตั้งใจ นะครับ ในการอบรม และที่สำคัญขอให้การอบรมนั้นผ่านวิกฤตของสถานการณ์โควิดไปให้ได้ด้วย นะครับสุดท้ายนี้ นะครับกับผมนะครับในฐานะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุรินทร์ต้องขอขอบพระคุณท่านวิทยากรจังหวัด ขอขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน นะครับขอให้การอบรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น นะครับและก็สม วัตถุประสงค์ทุกประการขอเปิดการอบรมณ บัดนี้ครับ กรรมการสสบต.นะครับหรือว่า ทางสำนักงานกศน.จังหวัดนะครับที่ได้ มอบหมายให้ท่าน มาเข้ารับการอบรมหลักสูตร วิทยากรประชาธิปไตยตำบล นะครับหรือว่าวปต.ในรุ่นที่2นะครับและในนามของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ต้องขอขอบพระคุณ นะครับที่ท่าน มารับการอบรมเพื่อที่จะไปถ่ายทอด ให้กับกรรมการสสปยต.ที่ไม่ผ่านการอบรม ตลอดจนประชาชน คนในพื้นที่ นะครับ ในส่วนของการสร้างพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ดังนั้นแล้ว ช่วงระหว่างการอบรม3 วัน 2 คืน ก็ยิ่งกระทบเวลาไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับทีมงานวิทยากรก็มีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะถ่ายทอดให้ท่าน ได้รับความรู้ความเข้าใจ อย่างเต็มที่ นะครับ สำหรับในส่วนของทีมงานวิทยากรเองนะครับเราจะมีเนื้อหาสาระ ทั้ง4วิชา นะครับ เราก็จะพระมหากษัตริย์พระองค์ใดอีกบ้างที่มีส่วน ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย ในราชวงศ์จักรีเอาใกล้ๆเรานะครับ จาก10พระองค์ท่าน นะครับ ซึ่งทุกท่านคงจะรู้ภารกิจของแต่พระองค์เป็นอย่างดี นะครับ ที่มีส่วนร่วมการส่งเสริมประชาธิปไตย นะครับขออนุญาต นี่แหละครับผมเห็นท่านมาตั้งแต่เมื่อเช้าทำให้ผมต้อง ตุ้มๆต่อมๆเลยครับท่านเป็นผู้ใหญ่ครับขอคำตอบครับไมค์หน่อยนะครับ มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดนะครับที่ ท่าน แนะนำตัวด้วยนะครับมาจากไหน
ครับขอบคุณครับ ผมนายเด่นชัยพรหมบุตรนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ จากตำบลแกรัตนบุรีนะครับสุรินทร์ นะครับคำถามที่ท่านก็คือร.5นะครับ ที่ท่านประพาสยุโรปนะครับ ก็นำเอาหลักของการปกครองของ ประเทศนั้นนะครับ มาในประเทศไทยนะครับ เพื่อให้การปกครองในประเทศไทยที่ดีขึ้นนะครับ มาเรื่อยๆครับ
ท่านผู้ใหญ่เด่นชัยบอกว่าเป็นมาจากรัชกาลที่5เชิญอาจารย์ครับ ท่านแนะนำตัวด้วยนะครับจากไหน
ครับผมสุรัตน์ ทพรหมจากกศน.อำเภอกาบเชิงครับ ขออนุญาต
สองนะครับพ่อขุนรามคำแหงซึ่ง ถือว่าเป็นราชวงศ์แรกๆของประเทศไทยเรานะครับในเชิงในส่วนของสมัยก่อนเราเคาะกระดิ่งใช่ไหมครับหน้าพระราชวังพระองค์ท่าน ผู้ชายไปแล้วสองนะครับขอเชิญสุภาพสตรีสักหนึ่งท่านเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิพาพรทวีธนาวานิชจากกศนอำเภอขวาวสินครินทร์ค่ะ
คำถาม ทางคุณครูมองว่ามีพระมหากษัตริย์องค์ใดเนี่ย
<laughs> บอกว่าเอาไอ้น้ำมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ประเทศไทยเราเนี่ย ที่มีนะครับการปกครองระบบประชาธิปไตย นะครับ
รัชกาลที่7ค่ะ
รัชกาลที่7มีส่วนร่วมด้วยกันนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับในส่วนของหลายๆท่านคงจะอยู่ในเชิงได้อยู่ในใต้ร่มพระบารมีของท่าน รัชกาลที่9ซึ่งเราเคารพและเทิดทูนเสมอมานะครับ ภัยแล้งฝนหลวงนะครับท่านก็สามารถแก้ปัญหาได้ นะครับตลอดจนในส่วนที่สำคัญที่สุดและการได้รับการยอมรับไปทั่วโลกก็คือ โครงการในส่วนของพระราชดำรัสในส่วนของ หลักเศรษฐกิจพอเพียง นะครับก็ถือว่า สามารถที่จะทำให้ประชาชนคนไทยได้อยู่ในแต่ละพื้นที่ นะครับได้อย่างมีความสุขและมีความพอเพียงภายใต้บริบทของพื้นที่นั้นๆนะคือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ก็คือในส่วนของรัชกาลที่9นะครับ มาดูในส่วนของท่านรัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่10นะครับซึ่งทุกท่าน ก็คง ได้พบได้เห็นว่า วันที่พระองค์ท่านมีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ต่อยอดจาก พระราชกรณียกิจของท่านรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นพระบิดา นะครับ สำหรับพระราชกรณียสำคัญสำคัญณปัจจุบันนี้หลายๆท่านคงได้เห็นว่า พระองค์ท่าน มีอะไรหลายๆอย่างที่เราได้เห็นนะครับและที่เกิดขึ้นครั้งนี้ และพระองค์ได้มีพระราชทานต่างๆการสร้างในส่วนของโครงการจิตอาสา ซึ่งได้รับการยอมรับทั่วประเทศ ทุกหน่วยงานตลอดจนประชาชนทุกคน นะครับก็ยินดีปรีดาที่จะมาเข้าร่วมในส่วนของโครงการจิตอาสา ซึ่งเป็นโครงการที่ทุกคนไปร่วมกิจกรรมโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทน ไปด้วยใจ เนี่ยที่ทุกคนมีความมุ่งหวังเช่นนั้น นะครับอันนี้ก็คือพระราชกรณียกิจ ของพระองค์ในส่วนของรัชกาลที่9
ราษฎรนะครับเอาอ่านพร้อมกันนะครับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้ามีความเต็มใจ
ใจ
ที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิ์ขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาชนประชาราษฎร
ครับตอนนั้นก็สิทธิในการในชีวิตและร่างกายนะครับ สิทธิความเป็นอยู่ส่วนตัวนะครับ สิทธิ รับทราบข้อมูลข่าวสาร สิทธิรับบริการสาธารณสุขสิทธิได้รับการศึกษาฟรี
และชาวโลก รู้จักประเทศไทยก็คือ วัฒนธรรม ทีนี้อยากจะขอถามท่านทั้งหลายว่า วัฒนธรรมที่โดดเด่น ที่ พวกเรารู้จัก มีอะไรบ้าง ไม่ได้ ได้ไหม ได้ไหมครับเอาดังๆกับคนเดียว อะไรคนหนึ่ง อะไรครับ
วัฒนธรรมการแต่งกายค่ะ
การแต่งกายและวัฒนธรรมอะไรอีกที่ประเทศไทยมี
ทำความรู้จักก่อนนะว่า คำว่าวัฒนธรรม คืออะไร ต้องทำความรู้จักว่าวัฒนธรรมก็คือลักษณะถึง ความ เจริญงอกงามความเป็นระเบียบเรียบร้อย ธรรมชาติ ต่อเนื่องกันมาจนเป็นวัฒนธรรม ถูกหรือผิด ถูกไหม ถูกไหม ถูก เอ้า แล้วถูกอีกเหรอ วัฒนธรรมต้องเป็น
เราก็บอกว่าการแต่งกาย นะครับ
การแต่งกาย ลองอธิบายที่ว่าการแต่งกาย เป็นวัฒนธรรม เป็นวัฒนธรรมไหม
ค่ะสำหรับการแต่งกายนะคะก็เป็นวัฒนธรรม แสดงให้เห็นถึง ตัวบุคคลนะคะว่า
เนี่ยเป็นไหม แล้วทำไมเสียงท่านถึงเงียบไป หรือว่าไม่อยากจะตอบ ครับ
ตายครับ วัฒนธรรมประเพณีตั้งแต่เกิดจนถึงตายครับของไทยเราครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแต่ละ
ถึงบอก
ภาคของประเทศไทยเนี่ยล้วนแต่มีวัฒนธรรมประจำ ภาคประจำถิ่นนะครับคาดหวังจากประชาธิปไตย นะฮะ อันที่สอง การที่จะมีผลได้ต้นไม้จะต้องปลูกลงอะไรครับ ลงอะไร ลงดิน เพราะฉะนั้นดินเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนกับประชาธิปไตยคือคุณค่าของประชาธิปไตย นะครับคือค่านิยมที่ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยการที่จะออกผลได้เนี่ย รากมันต้องดีด้วยไหมดีไหมฮะ รากของต้นไม้ทำหน้าที่อะไร
ดูดซึมอาหารครับ
ดูดซึมอาหารยึด ลำต้นใช่ไหมครับถ้ารากมันแข็งแรง ฉันใดก็ฉันนั้นครับผลมันย่อมออกมาดีด้วย เช่นประชาธิปไตยเช่นกันครับถ้าหลักการของประชาธิปไตยมันดีประชาธิปไตยมันอยู่ได้ครับดีประชาธิปไตยก็จะล่มสลายครับ รากดีขนาดไหน ลำต้นของต้นไม้มีหน้าที่ทำอะไรครับ ลำเลียงสารอาหารจาก รากที่มันดูดซึมเข้าไปสู่ กิ่งก้านสาขาแล้วก็ลูกใช่ไหมครับ ผลของมัน เพราะฉะนั้นถ้าลำต้น ถ้า เป็นประชาธิปไตยก็เปรียบเหมือนสถาบันหรือองค์กรนะครับที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมประชาธิปไตย อันที่5ครับ การที่จะออกลูกได้เนี่ยมันมีต้นไม้ไม่กี่ชนิดที่ออกลูกกับกิ่งก้าน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากิ่งก้านเนี่ยไม่ดีนะครับการนำไปสู่ดอกผลเนี่ยมันก็ไม่ดีด้วย เพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ท่านนับ1 ถึง 5ครับ 2กลุ่มไหนเสร็จแล้วนะครับได้2ต่อแล้วปรบมือครับ กลุ่ม1เสร็จแล้ว กลุ่ม3เสร็จแล้วเหลือกลุ่ม2กับกลุ่ม5กลุ่ม5เสร็จแล้วเหลือกลุ่ม2